สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับ ตลอดเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบศิลปะ ชอบบันเทิงเริงรมย์ สนุกสนาน เจ้าสำราญ เจ้าเสน่ห์ ชอบเข้าสังคม ชอบกินชอบใช้ รักสวยรักงาม เอาใจเก่ง รอบรู้ด้านดนตรีและศิลปะ เป็นคนเก่งในศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตอีกด้วยนะครับ ในส่วนของ วันนี้นะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับพื้นดวงชะตานะครับ โดยภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นวันที่อาจารย์บันทึกเทปนะครับ ก็อยากจะแจ้งทุกคนว่าการ์ดอย่าตกนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่นด้วยนะครับ โควิดยังอยู่กับเราอีกพักหนึ่งเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่าน ทุกๆลัคนาราศีก็ดูแลสุขภาพตัวเองและคนใกล้ชิดด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามาพูดถึงเกี่ยวกับพื้นดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ การงานดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ คือดาวราหูนะครับ ก็จรมาทับตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยาพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทำให้ช่วงเวลาตั้งแต่หลังจากวันที่ 10 กันยายนนะครับ พุทธศักราช 2563 เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีโปรเจกต์มีงานมีอะไรเงี้ยเข้ามาอยู่กับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังติดขัดยังคิดแล้วยัง จะทำไม่ทำดีจะลุยไปดีหรือไม่ลุยดีอันเนี้ย ก็มีผลต่อเนื่องมานะครับ แต่หลังจากวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะจรไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับ สิ่งที่เราคิดไว้หรือสิ่งที่เราติดค้างไว้หรือสิ่งที่เรายังติดขัดอยู่นะครับ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานสูงนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับ สู้ๆแล้วก็ลุยงานให้เต็มที่เลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะมีช่วงที่ ให้ผลนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 29 มีนาคมนะครับ จนถึงประมาณวันที่ 27 กันยายน นะครับ คราวนี้พอหลังจากวันที่ 28 กันยายนถึง 7 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีก็จะพักองศานะครับ แล้วก็จะ กลับมาอยู่ที่ ราศีมังกรนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนสุภะนะครับ ของชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็น เกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้ ระมัดระวังเรื่องโรคระบาดนะครับโควิด -19 ณ ช่วงเวลาดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องการเงินนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับคือดาวพุธนะครับณตอนนี้นะครับที่ดูจาก ผูกดวงชะตานะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับดาวพุธก็ยังจรอยู่ในเรือน พฤษภนะครับซึ่งทับตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ ประมาณวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ2564จนถึง 8 มิถุนายน 2564นะครับก็จะอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่ดาวพุธเนี่ยยังอยู่ในพฤษภเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าการเงินมันอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในการเรื่องใช้จ่ายอะไรก็ดีเนี่ยเพราะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมาร่วมกับดาวราหูด้วยแล้วก็ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับ ในพื้นดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องคอย บริหารจัดการแล้วก็ประคับประคองให้ดีนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับ แต่พอหลังจาก วันที่ 9 นะครับมิถุนายนไปแล้วเนี่ยคือ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็จะจรมาเป็นเกษตรในเรือนการเงินนะครับการเงินก็จะดีนะครับในเดือน ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับก็ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ใจเย็นๆแล้วก็ ลุยงานตั้งใจทำงานในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ถ้าใครต้องการที่จะเช็คดวงนะครับหรือว่าตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE นะครับ @209ALRZO นะครับ แต่หลังจากวันที่ 1 มกราคมนะครับพุทธศักราช 2564 นะครับ ก็อาจารย์ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการตรวจดวงชะตานะครับอยู่ที่500 บาทต่อ1ดวงนะครับ ไม่เกิน50 นาทีนะครับโดยใช้วิธีการโทรคุยกันนะครับปลูกดวงชะตาแล้วก็จะโทรคุยกันถ้าหากใครสนใจก็รีบแอดไลน์มาได้นะครับที่ @209ALRZO นะครับ คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่อง ความรักนะครับความรักของชาวลัคนา ราศีพฤษภนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับคือดาวอังคารนะครับณปัจจุบันนี้นะครับดาวอังคารนะครับก็โคจรนะครับ อยู่ในเรือนการเงินนะครับของเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2564นะครับ นั่นหมายความว่าก็จะมีช่วงที่ต้องเกี่ยวกับใช้จ่ายเกี่ยวอะไรเงี้ยแต่ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในเรื่องของความรักเพราะ ดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็คือดาวอังคารนะครับและในปีพุทธศักราช2564เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเดินนิ่งมากไม่มีเดินหน้าถอยหลังไม่มียึกยักก็ถือว่าเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ยัง เป็นไปในเกณฑ์ที่ดี นะครับ เพียงแต่ว่าราหูเนี่ยมาทับพฤษภเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ คราวนี้แต่ถ้าเกิดเราลุยเราตั้งใจทำให้เต็มที่เนี่ยนะครับ มันก็มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ มากกว่าที่จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่าตอนนี้เราติดขัดหรือเรากำลังคิดจะทำอะไรอยู่หรือทำแล้วมันยังมีปัญหายังไม่สำเร็จเนี่ยก็ให้เราลุยให้เต็มที่นะครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเรื่อง สุขภาพนะครับ สุขภาพ ในโดยรวมนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ สุขภาพตอนนี้ก็ยังโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาเนี่ยเบียดเบียนเราเนี่ยครับก็ยังไม่มีอะไรให้ต้องหนักใจนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุนะครับในพื้นดวงชะตาณปัจจุบันก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัยดียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ save ตัวเองนะครับ save คนอื่นนะครับ ช่วยกันดูนะครับ และขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคณช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของพื้นดวงชะตานะครับ ที่บอกไปเนี่ยจะเป็นแบบเป็นแมสนะครับ ก็อาจจะ ไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดเนี่ยครับต้องมาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็จะรู้แล้วก็สามารถวางแผนในการที่เราจะดำเนินไปข้างหน้าเนี่ยได้อย่างมั่นคงนะครับ และไม่ประมาทครับ อย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ